พอที่อยู่ให้จ่ายก็ที่ที่สายลูน่ะที่แล้ว
รุ่นนี้หมดแล้วรุ่นก็รุ่นนี้หมดเดี๋ยวไปที่เขาได้หมดจ้า
นี่มันผมไม่ก็เดี๋ยวสักว่า
เริ่มสุกแล้ว ไม่ยุ่ง ย่อๆตะกร้าอยู่จีวะ
สบายดีเด้อมื้อนี้ เอฟ ซี มาพา เอฟ ซี มา เที่ยวป่ากินข้าวป่า
กินข้าวปลา
อืม
เขาจะให้พรานเซย่า
จับปลา
<laughs>
อ่า ทำข้าวหลามให้กินนะ
ข้าวหลามใส่ดอกไม้ไผ่
อ่า
เราจะรอดในป่า
เพราะว่า เราไม่ได้เอากระทะมา
อืม
จะให้พรานเซย่าโชว์ skill ทำข้าวหลามให้กินฮะ
อืม มีมีช่อง YouTube บ่
<laughs> นี่ฮะ
ช่อง YouTube
มี ที่เขาว่า
แนะนำช่อง YouTube
ลาว Jungle Secret ที่เป็นภาษาอังกฤษฮะความลับแห่งของป่าเราส่วนมากก็ล้อไปทั่วทีปนะครับ
อืม เป็น อืมเป็น
โปรดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืม น้องคนนี้
ช่องอาตงครับอาตง อาตงที่อาตงนะครับ
น้อง ส่องล่าสัตว์คือกันเนาะ
ครับช่องนี้รวยขึ้นกัน
ส่องหากิวหากิน ลุยคือกันผู้ใด บ่ได้เขาไปเบิ่งแล้วก็ไปติดตามก็เชิญไปติดตามนะ ติดตามเบิ่งเอาสิ กินข้าวปลานี่เขาเกียน เกียมของกินมา
เขาถามป้าเฉยๆ
<laughs> มื้อนี้บ่ได้เอาปืนมาแล้ว นี่เอากันนะ cho nó chỉ chỉ học bao thế là không kịp à nhưng gì vô à.
เออกูจอมา
<laughs>
เลือดชัวร์เราหลุดถาได้อยู่
我đi phải cho rồi bé qua rồi sửa nó xe qua là lấy tiền mà lấy cho mà lấy cả để cho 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 bé sớm mong của chị tôi chia cho cái sao có nó chia cái phải phải cao rồi <laughs> dùng dùng qua gió lười đi à
ก็ให้จี แค่ให้ลมบลอที่อยู่ให้จ่ายก็ที่ที่สายลูน่ะที่แล้ว
ไรฮะ โอ้ไอ้จุกเจี้ยก็ได้กินได้
嗯，
ไม่ต้องคิดยากฮะ โอ้โหเขาหลับที่หายนะ เดี๋ยวขนมเขาอ่ะสมมติคนไปจอดที่ห้อง The first thing we do is fire first.
就个啷边我晒呢，我晒呢，他来呀。
I'm not
เออใส่ซะเฟซเหรอ
we have a
你这个不到就怕呗，猪弄了这些呢，猪 要带着过来嘛。
but now now it's already five something here.
เออ เดี๋ยวก็กูให้ตี
Uh, we have a breakfast and lunch together,
เดี๋ยวกูให้ตี ต้อง เมื่อกูจะฉี่เจ้ากง
but now it's already five something.
แต่จะกูลำ บัวตัวเราตัวเรา
It's time for
เช้า
nó mà tôi
dinner. So we will cook for our dinner. Yeah. So see how
nó cá chỉ cho nó số chú là thì muốn nó cho.
so let's see how it
Ờ, là khi mỗi sáng là đi cá xe tới rồi. Nó chọn cái cá xe đi rồi.
ก็เดี๋ยวก็มาก็ก็ต้อง cái cá xe đó thì
คือหาหมอเนี่ยตัวไปชิดช้อมาเมื่อไหร่ไม่ถึงน้อย โต ภาษาภาษาอังกฤษรู้มาอยู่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  ตามไม่เนาะ คิดถึงไม่ดี เออเรื่องทำนี้สีที่สีที่เราว่าว่า ก็คือมันต้องบอกว่าว่าเราเขาอยู่ที่ไหนสี เออ
ประมาณนี้ก็พอแล้ว
เออ
ดอกไม้ไผ่
หมอ
โตหนาๆเลย
อะไรจะ เออเนาะ สร้างเครื่องไอ้เรามัว มัวเครื่องมัวอยู่นั่นเลย
ใส่แบบนี้ให้มัน
โอเคเนอะ
แป๊บนึงก่อน
มันบอกคือมั่วจอยน้ำ จอยน้ำไอ้อาชีพเนาะเจ้าน้ำซีอิ๊วหรอ
เมนูขึ้นนี้เขา
ต่อมา หาเออ
อย่า
ซีนหมู หมูป่า <laughs> ซีนหมูป่าเอาอยู่ตลาดมา
อืม หมูป่าซีพีฮะหมูป่าแมคโครฮะ อันนี้หมูป่าแมคโครฮะ
ซีนหมูป่า
รุ่นนี้หมดรุ่นก็รุ่นนี้หมดเดี๋ยวไปที่โชว์ได้หมดเจ้า
เขาลานเอ้ยพี่น้องเอ้ยจะน่าจะหมดจ้าชงนะ ชิวจ้าชงตัวเลยเนาะทีเลยใส่ไม้ไผ่มันหนาแบบนี้มันจึงได้ นะพี่น้องนะ
เดี๋ยวที่ที่เขียวนอนเลยมั่วจะนอนอย่า
อืม
จะช่องอะไรช่องchỉ là sống bút chữ heo
จะน่าจะกูป้อมไป ใช่
chỉ là sống tự chữ heo cho nó sống này
ชงปอชงชงปอให้นะ อ่ะ
chỉ sống bỏ heo chỉ này tôi tôi đi sống bỏ mới lúc tăng trong cái kia
nó cũng nó ra được được không
เริ่มสุก
hả
เริ่มสุกแล้วเด้
nó cũng tôi cho cái của nó phải cái này không gì mới phải nên phải xem
อ
Thì đó
mà
để xem họ nó được họ để chỉ cho phá mình liền yêu
nó mà cái nó được
เกียร์มานะไฟ แอล อี ดี มา
เดี๋ยวจะได้แคมปิ้ง
อืม
ไม่น่าเอาถึงซื้อเหล้ามาน้ำ
<laughs> เอาเหล้าเอาเบียร์
อืม มูค่อยนะไปนะแต่ละเทื่อไปนะเอาไพ่ไปเอาเหล้าไป
ม่วนนำกันเด้
อืม
อ
สองลิตรสองลิตรเนี่ยโอ้ยตายเลย
choหัวเอแล้วไอ้กัวหัวเอcho macro เอ这送这就那那是有你必须没讲得了，
ไมโครเหรอ chỉ mua chỉ cũng lúcต้องไทยแล้วเนี่ย
เออ แต่ต้องแพ้กับชมันกูใช้เงินไปชี้จงบอกเลยจะ公告หัวซัพพอร์ตเขาจะ 公告นั่นน่ะ
เออ เออยอมมานี่ชิมาเยอะแต่ธรรมดาเอาต้องเหลือเฟืออ๋อ
เนี่ย
nó mà họ cũng thấy đấy có cỡ
เขาก็กูจะพูดเย่
nhớ được yêu yêu lúc lên nó
กูจะพูดเย่ปีเตอร์ไอ้ที่นี่
họ cũng to tốt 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 tốt
เนี่ยมันเนี่ยก็เท่าจะก็กูมามัวจงมากูกาเจ๋งที่ลูก公nó hết nó choกูจึงกาจี
thế sân bay hồi mà giống cũng chẳng ăn đâu nó thế
มั่ว สัญญาณ มั่ว สัญญาณเนาะ
thế thầu cũng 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 ra
สัญญาณมั่วอ่าอ๋อlà chỉ là chỉ mua à cũng giống như là lúa cũng chỉ cái là cũng cũng mới họ nó cái thay lúa gì thay cho cả nữa cái thay cho cả lúa rồi
ừ
lúa nó này mà macro nè
ừ
này cái gì này nó này có thể cái này giờ giờของเจมโป้ยน้อยไทยตุนน้าเขานอนะ
กลัวมันจะช่วยหับแสงจะแสงได้นะ
อืม เนี่ย เออเริ่มมืดแล้ว เขาหลามเขาก็เริ่มสุกแล้วได้เพียงเด้อเขาสิ พา
น่าจะบ่ไม้ดีบ่
เดี๋ยวนี้ไม้บ่ไม้ก็ต้องได้กินแล้วแหละ บางทีนี้อยู่ก้นมันน่าจะไหม้นิดนึงแล้ว บ่เป็นหยัง อยู่ป่านี่กินอย่างกระเซ็นหมดแหละ ที่มาเดี๋ยวก็ไปหมดเจ้าอีหมอเทียไปหมดเจ้าเนี่ยลงเจนะอยากก็จะหลดเตี้ยมันเชียร์ช่วงหมดจ้ามันก็จะหลดเตี้ยมาแต่ก็เตี้ยมันที่จีช่วยองค์กร แล้วก็เสียก็พอช้าอยู่ก็ทอดเดี๋ยวเก่าดอกลูกตายมาใช่ไหม เดี๋ยวก็เชียร์ช่วงหมดจ้ามันchỉ tới trái trái đó
อืมคนเราช้าเนี่ยก็ อืมเราไม่จบเลย
ช้าเนี่ย nó một ô li e dẹp bỏ hayว่า nó mỏ tớ nó mỏ có bóc theo một giò ơ lên nước lâu đó cho nó tại cái cho ừ cho
จ้ะ
u coi cho là tàu chua nó
อืม มา
หมอก็ป้วนเราหลุดไทยหายใจถ้าอันนี้มันอย่างพี่น้องบ่ฮู้นะ
รออันนี้เลยอ่ะ
เขาแข็งบ่
เลย
เขาแข็ง
ปลายังมีชีวิตมา
เดี๋ยวนะผู้ใด ฮู้เนาะเป็นเขาเมียง
Look at that. Over overcook.
เขาแข็ง เอออันนี้มันอย่าง
หมู
หมูป่าหมู่บ้านพี่น้อง
หมูป้าที่เขาขายอยู่บ้าน หมูป้าที่เขาขายอยู่บ้านเขาซื้อกลับมา
chỉ mất treo số à cho treo treoแห้งเลยมันเผ็ดแห้งเลยใช่ไหม
โอเค
ก็จะมันรอให้อย่าใช่หรอไม่ชอบ
หล่อใช่ไหม ตั้งใจแล้ว
กินข้าวอยู่ป่าก็ต้องกินแบบนี้นะพี่น้อง
อืม
แซ่บๆเป็นแบบนี้
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มืดเลยเด้อเขาสิกินข้าวแล้วสิเมื่อบ้าน ที่นี่บ่ได้นอนบางทีอาจจะได้นอนบางทีอาจจะบ่นอนนะพี่น้อง
我有车แบบ เขาเลยจะเราเชิญมาไหม
จากนั้นเดี๋ยวมัน เราเราจะไม่เราใช้กู้เราตุ้นเราเรามู จุดอ่ะนะ
อืม
อ่ามูจะไม่ดู lại tuần sau là cái mù mù thế
你还แต่还ก็是洗洗错了他呀。
อ่า อืมตกหูเถอะ
อืม ขนาดจะ
อืม ตามไปลองใช่ไหม
ที่กันใจ
Better thì thấy
อืม
<clears throat> better bên thì thấy
โอ้
ừ
กูเหรอแล้วยังจี อ่ะ
cũng cũng chỉ bị khó dùng chứ <laughs> vậy đó
Cái giờ này mà con như nó hay là khẽ.
这是个是啥呀？他们这个，他们到那么有这个怕这种，
这个发这种。
这头嗯，这头有猫八猫这有八对，说那进的打上，
嗯，
说怕这种现在嗯，
还有点，
哈，
giờ tụi lại tơ. Ừ.
嗯，
嗯，就怕嗯，
这个那是到，
Giờ tụi lại nè.
我个大概那是到问题啊，
嗯，主主要家乡那是嘛是开门那就是他那。
嗯，但是嘛，该东西还是啊，
当时候哎，天气太了家，
嗯，这是当然一直到光，
哦，因因此当然后面了，
不要。
嗯，我报道也不记得了，我用报时那就哦，反正小花点小花点么么。
กินข้าวแล้ว
Cái thì tôi nhớ gì chúng mà.
เด้อพี่น้องเด้อ ซีเหมือนบ้านเราเด้อใกล้จะมืดแล้ว
Right, nothing, right, nothing much, nothing much. We just finish our dinner and go back. So see you tomorrow. See you tomorrow. 不多的哦，这边不不多好久啊，这边哎，而且呢，呃，别记得么了，来这头楼的，
Tao cái này nhớ nữa có.
Dạ.
Đây là là mất đây như thế này là mất những chỗ đó lấy lấy.
我靠，其他我靠你，
Mà lúc phía nào giờ cái đeo cho lần đó từ kia đó. Xin mượn ban nó có gì đậpไฟ
หมดปืนหมดไฟก่อนได้ใช่ไหมนี่มาจริงว่าชิตัวปืนนั่ง
หมดไฟ หมดไฟดีๆแล้วค่อยไปบนด่ารู้เนี่ยจริงๆนะเออ
โอ้จูดวัวแล้วเจ๋งที่หัวว่ะ ไปไล่เราเดี๋ยวเราเราเจ๊เราเจ๊อังเดี๋ยวเราอะบอลนอกตายเองตัวไฟจีจงเลย
เฮ้ยเหนื่อยมากชักเลยเดี๋ยวจะชาหอมมาซะ
เดี๋ยวเดินทางเราไปช่วงนอกอยู่คนไหนหน่อยหมอหาจงบ้านน้องแหละเดี๋ยวลีเนาะเดี๋ยวไปทานไปเฉยข้างเขาเดียวไปกินมื้อเช้าแล้วหมอหาจงเนี่ย
ไปไปไป
Let's go
ไปเดินทางกลางคืน
ระวังเด้อมันตกเด้อ
ขับเดิน เสื้อสีฟ้าเนี่ยเป็นเป็นย่างนะนำทางไป
ช้าไปเนาะ
อ่า
ก่อนนะ
เราแค่กันนั่งเลยไป
ไปเลย เสียดายนอกที่ตอนเรามา
บ้า
ไม่ได้หนักในทางเชย่างวางมันต้นนะครับ
วางตัวนี้มัน เป็นตาโดดใช่เนาะ
วันมันปั้นหลังนะครับ ถ้าวางเนี่ย อาจจะประมาณตรงนี้หรือตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะได้หนูไว้นะฮะเจ ไม่โอกาสหน้าก่อนเนาะ
ราชาแห่งหนูไหว
อยากมายิงหนูไว้นำ ในพรานเชย่างเนาะเจ ก็แบบเราก็ ไม่ได้นัดก่อนเนาะไม่เป็นไรนะไว้ข้างหน้านะถ้า เห็นบ้านเราก็จะมีโอกาสก็จะมาอีกนะครับผม
ไม่ ต้อง เราต้องชวนเขามาบ้านเรา
เออเออ
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว
ถ้ามีโอกาสนะก็จะชวน
มีเวลามาบ้านผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ฮะ
นายพรานเชย่างเนี่ยมาบ้านผมนะก็จะไปวางมันต้นหรือ จะพานายพรานเชย่างเนี่ยไปใช้กล้องมองเห็นกลางคืนดูนะครับ ไม่ได้ถามนะ นายพรานเชย่างอาจจะไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาให้นะ
เอ อเออ
Okay, now we are on the way.